สวัสดีครับ วัดถึงแล้วครับ วัดถึงแล้ว วัดเกษมสำราญนะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับสิมีพิเศษก็คือสิมีพิพิธภัณฑ์นะครับ มีสิ่งของโบราณที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเก็บไว้ให้เฮาเบิ่งนะครับ สิพาไปเบิ่งนะครับว่ามีหยังแน่นะครับ ไปกันครับ อันนี้แหละครับ ทางเข้าพิพิธภัณฑ์เมืองเกษมสีมานะครับนี่ ไปครับ เราเข้าไปเบิ่งข้างในครับ อันนี้ประตูทางเข้านะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในเด้อครับเด้อ เริ่มต้นจากประตูก็อลังการงานสร้างแล้วนะครับ นี่ แกะสลักลวดลายได้งามอีหลีนะครับนี่
อลังการครับ
ถือว่าบ่ธรรมดานะครับ ในการแกะสลักนะครับ ประตูเบิ่งเอาเด้อครับนี่ สุดยอดแฮงนะครับ สุดยอดช่างฝีมือ มาเบิ่งอันนี้ครับ มาเบิ่งอันนี้ อันนี้คือฮูกนะครับ ฮูกทอผ้าทอไหมทอแล้วแต่สิทอนะครับ เด็กน้อยซุมื้อนี่ก็สิบ่ค่อยฮู้จักแล้วนะครับ ฮูกนะครับ สิพาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์นี่ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่บ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ก็พอมาศึกษา มาเรียนรู้มาเบิ่งอยู่นะครับ สิพามาเบิ่งนะครับ ของใช้ของเจ้าขุนมูลนายสมัยก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับทองสำริดนะครับ เป็นพวกชั้นวางของ ชั้นหลายๆอย่างเนี่ยครับ ในการใช้ของเจ้าขุนมูลนายสมัยก่อนนะครับ นี่นะครับ สิพามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งหลายๆอย่าง แต่ว่ามาเห็นอยู่นี่ผมละนึกว่าเป็นล้อเกวียนนะครับ แต่บ่แม่นนะครับ เป็นแนวหนีบอ้อยนะครับ ถ้าบ่ได้เขียนไว้นี่สิบ่ฮู้เลยนะครับ ว่าเป็นแนวหนีบอ้อยนะครับ นี่ เพิ่นเขียนไว้ว่าเป็นแนวหนีบอ้อยนะครับ นี่ จักหนีบแนวใดนะครับ แนวมันเป็นคล้ายๆกับ เขาเอิ้นว่าเฟืองเกียร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็เลยบ่เข้าใจนะครับ สิมาเบิ่งครับ มาเบิ่งอาวุธครับ อาวุธของนักรบสมัยก่อนนะครับ นี่นะครับ มีทั้งดาบ มีทั้งหอกนะครับ ก็เพิ่นก็เก็บไว้ได้ดีนะครับ เพราะว่ายุคสมัยก่อนๆก็สิใช้อาวุธประมาณนี้แหละครับนี่ แต่ว่าซุมื้อคือสิบ่มีเนาะครับเนาะ มาเห็นครับเต่าครับ อุ้ย เต่าหยังมาใหญ่แท้นะครับ เพิ่นก็เอาโครงสร้างของเต่านะครับ พวกหอยต่างๆที่เพิ่นเก็บไว้นะครับ มาให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นยศนะครับ ยศของเจ้านายสมัยก่อนนะครับ นี่นะครับ เครื่องประดับตกแต่งของเจ้านายสมัยก่อนนะครับ ก็เป็นหมวกครับ หมวกของนักรบ หมวกของทหารสมัยก่อนคือกันครับนี่ ก็จะเป็นคล้ายๆกับหมวกเหล็กนี่แหละครับ นาฬิกาเนี่ยนะครับ น่าสิโดนแล้วนะครับ นาฬิกาตุ้มนะครับ ตุ้มลูกตุ้มนะครับ เคยเห็นแต่ในหนังเด้อครับเด้อ ส่วนทางนี้นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นโซนทางเกษตรกรรมเฮานะครับ อันนี้แนวเวลาอันสิกข้าวแล้วนะครับ ข้าวเหนียวเนี่ยนะครับ ผมก็จำชื่อบ่ได้ จักว่าชื่อหยังนะครับ อันนี้เวลาเฮาสิกข้าวเหนียวลงไปนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ บ่ว่าจะเป็นแอกไถนานะครับ นี่ แอกน้อยแอกใหญ่นะครับ ก็จะมีเขา พวกเขางัว เขากวางนะครับ เพิ่นก็เก็บโชว์ไว้ให้เราเบิ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับ สมัยแต่ก่อนนี่แหละครับ ขุดมานะครับ หลายๆ หลายๆ ชุดอยู่นะครับนี่ เพิ่นเรียงรายเข้ามา เฮาก็ได้เบิ่งเอานะครับ ว่าเป็นช่วงใด พ.ศ. ใดนะครับ เพิ่นก็เขียนบอกไว้อยู่นะครับ ผู้ที่เข้ามาศึกษาเบิ่งก็มาเบิ่งนะครับ มาอ่านเบิ่งว่ามันอยู่ช่วงใดนะครับ ส่วนมาติดใจหม่องกระดูกนี่นะครับ ยังสงสัยว่าเป็นกระดูกหยังคือใหญ่แท้นะครับ ผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกระดูกช้างนะครับ นี่ กระดูกศีรษะ กระดูกขา ก็เลยว่าคิดว่านะครับ คิดเอาเองนะครับ ว่าเป็นกระดูกช้างนะครับ ก็เป็นพวกโถแจกันนะครับ ของใช้ของเจ้าขุนมูลนายสมัยก่อนนี่นะครับ แล้วก็มาเบิ่งอาวุธปืนครับนี่ ปืนน่าจะเป็นปืนแก๊ปนะครับ ปืนแก๊ปก็น่าจะเป็นสมัยพุ้นแล้วครับ ช่วงสงครามโลกพุ้นแหละครับนี่ เบิ่งลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มีของใช้พวกถ้วยโถโอชามนี่แหละครับ แต่ที่มาสะดุดอีกตัวหนึ่งก็คือนั่นแหละครับ อยู่มุมเห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือฮังต่อครับ ฮังต่อ ผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามาไว้เฮ็ดหยังนะครับ ฮังต่อ ทั้งๆที่บ้านเฮาก็พอมีอยู่นะครับ ฮังต่อ หรือถือเคล็ดอีหยังนะครับ ผู้ใดมีความรู้ก็บอกหน่อยเด้อครับเด้อ มาชมต่อครับ เครื่องสำริดนะครับ เครื่องใช้ประเภทสำริด บ่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เป็นอาวุธ หรือเครื่องประดับต่างๆนะครับ ที่เป็นเครื่องสำริดนะครับนี่ เบิ่งแล้วก็มีความรู้นะครับ สวยสดงดงามอยู่นะครับนี่ ถือว่ายังเก็บไว้ให้เฮาได้เบิ่งได้นะครับ ส่วนในตู้นี่น่าจะเป็นอาวุธดาบของเจ้านายเพิ่นนะครับ สมัยก่อนนะครับนี่นะ เป็นอาวุธของอาจจะเป็นเจ้าแผ่นดินหรือเจ้าเมืองสินะครับ พิพิธภัณฑ์เฮามีสองชั้นนะครับ มีสองชั้น ชั้นที่ 1 ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ สิพาขึ้นไปเบิ่งชั้นที่ 2 นะครับ ชั้นต่อไปว่ามีหยังแน่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ มาเบิ่งตู้แรกครับ ตู้แรกก็จะเป็นตู้กรุพระนะครับ พระต่างๆ ผู้ใดที่สนใจเรื่องพระเครื่องนะครับ พระเครื่องก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ มาเบิ่งเอานะครับ มีพระเครื่องหลายๆ รุ่นนะครับ เพิ่นก็เก็บไว้โชว์ไว้นะครับ นี่นะครับ ส่วนตู้ถัดไปนะครับ ใกล้ๆ กันก็จะเป็นแบงก์ เงินแบงก์ต่างๆ นะครับ ตั้งแต่สมัย น่าจะเป็นช่วงรัตนโกสินทร์ช่วงต้นๆ แน่นะครับ จนหาช่วงปลายๆ นะครับ ที่คุ้นๆ แน่ก็มีของ ร.8 นี่แหละครับ กับ ร.9 นี่ที่เฮาคุ้นแน่นะครับ ที่ผมเคยเห็นนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์ เหรียญพดด้วง เหรียญต่างๆ ที่เฮาเคยใช้ใน เป็นเหรียญกษาปณ์สมัยก่อนนะครับ นี่ เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ ว่าเขาใช้เหรียญกษาปณ์ เหรียญเจาะฮูเป็นวงรี เป็นฮูสองฮูจั่งซี้ก็มีนะครับ เหรียญเก่าเหรียญแก่ เป็นเงินเก่าเงินแก่นะครับ แต่ว่าที่ประทับใจอีกก็คือพญานาคที่เอาไม้แกะสลักนี่นะครับ นี่นะครับ เบิ่งนะครับ ช่างแต่ก่อนน่ะฝีมือเติบนะครับนี่ เอาไม้แกะเป็นหัวพญานาคได้นี่ ถือว่าบ่ธรรมดานะครับ โอ้ ผมเห็นแล้วสุดยอดแฮงครับ ฝีมือแฮง เก่งๆ นะครับ ช่างสมัยแต่ก่อนนี่ถือว่าสุดยอดอลังการเติบนะครับ เพราะว่าเครื่องมือเครื่องไม้เพิ่นก็บ่คือสมัยนี้เนาะครับ มาเบิ่งชุดนี้ครับ ก็เป็นพระพุทธรูปปรางต่างๆ นะครับ หลายๆ หม่องหลายๆ สถานที่เพิ่นก็เอามาเก็บไว้ในนี้นะครับ ส่วนอีกมุมนี้ก็เป็นพระไตรปิฎกนะครับ คำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ตั้งแต่สมัยเก็บเป็นใบลานนี่แหละครับ เพิ่นก็เก็บไว้ในตู้นะครับ ลักษณะของใบลานที่เขียนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็อยู่ลักษณะสมัยก่อนก็ยังอยู่ให้เฮาเห็นนะครับ แต่ซุมื้อก็จะเป็นเล่มเป็นหนังสือเป็นยูทูบเป็นหยังไปแล้วนะครับเนาะ ตามยุคตามสมัยนะครับ อันนี้แหละครับ พิพิธภัณฑ์วัดเกษมสำราญครับ